นิ้วเดียว นิ้วเดียว ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่งวันนี้มารีวิวสามล้อสำเร็จเข้าใหม่ล่าสุดวันนี้ครับคันล่าสุดนะครับคันนี้ เดือนกรกฎาคม 2565 คันนี้ ขับง่ายมากครับสำหรับคนที่ชอบขับง่ายๆครับคันนี้มาดูใหม่ๆเลยครับ ดูเลขไมล์
โอ้ย
12สภาพใหม่แน่นอนครับจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง
โจ้ขี้งัว เย้
77กิโลครับเท่ากับของใหม่เลยครับ เบาะยังไม่แกะเลยครับ
เนี่ยบอกมันเป็นขี้งัว
ถังน้ำมันล็อก ล็อกนะครับถังน้ำมัน กุญแจเปิดล็อก
น้ำมันเหลือศูนย์
เกียร์ครับ กดลง ก็เป็นเกียร์1 2 3 4กดลงไปอีกก็เป็นเกียร์ว่างครับแบบรถเวฟครับมอเตอร์ไซค์เวฟครับถอยขึ้นนี่ถอยขึ้นก็เป็น
ศูนย์ พ่อมัน
แบบรถเวฟเลยครับ อันนี้
ไม่ขี้งัว
เดิน นี่เดินหน้าปกติครับถ้าถอยหลังก็กดลงครับจะร้องติ๊กติ๊กจะเปิดให้ดู นี่ครับถอยหลัง จะมีเสียง เดินหน้าปกติครับ สตาร์ทให้ดู นี่ครับสตาร์ทง่ายครับแต่ถ้า
คนเดียว
มีเกียร์จะไม่ติดนะครับนี่ลองดูเข้าเกียร์หนึ่งนะครับ ครับมี safety ครับกดไม่ติดนะครับไม่ติด
แอปเปิล
ถ้าเข้าเกียร์นี่ก็ ถอยเกียร์ขึ้นเกียร์ว่างสตาร์ท ครับนิ่มๆครับ นิ่งมากครับคันนี้ ครับ นิ่ง คันนี้นิ่ง ครับนิ่งมากครับดู option รอบๆคันนะครับ ใหม่ๆนะครับ นี่มีตะแกรงหน้าด้วยครับ แกงใส่สัมภาระหน้าด้วย ไฟเฟยติดหมดครับไฟติดหมดนะครับ ติดทุกดวงครับ ไฟติดทุกดวง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ไฟหน้าติดหมดนะครับ ไฟติดหมดนี่เบรกมือก็อยู่นะครับเบรกมือ เบรกเท้า เอาเปิดทางได้เปิดทางเลย มีกล่องใส่สัมภาระด้วยครับตรงนี้ล็อกกุญแจได้ ล็อกแล้วเปิดข้าง ให้เด็กเปิดข้างดูเดี๋ยวให้เด็กขับไปดูคนเดิมครับเดิมรีวิวคนเดิมครับภูเมธ <laughs> ภูเมธภูขามคมรีวิวเหมือนเดิม ขับง่ายครับ เด็กก็ขับได้คันนี้ คนแก่ขับได้แน่นอนครับเนี่ยครับเปิดได้ เปิดสบายครับ ได้สามด้านพลาสติกยังไม่แกะเลยเบาะเลยครับใหม่ๆเลยครับคันนี้
อย่า
เอาปิด
เอาแม่
ปิด ปิดแล้วยกด้ำ
อย่าเพิ่ง
ปิดนะปิดข้างก่อน ถูกปิดข้างก่อนค่อยปิดท้าย ปิดข้างก่อน เข้าใจไหม
ปิดอันนี้ก่อน
ปิดท้ายปิดข้างก่อนงั้นมันจะปิดท้ายข้างไม่ได้เนี่ยดู นั่นนะเห็นไหม เปิดท้ายออก ต้องปิดด้านข้างก่อนนะครับงั้นมันจะติดครับติดแบบนี้
เอาอีพ่อมือมัน
จะติดแบบนี้มันติด มันเปิดดั้ง
โอ้โห สมองมา
ยกดัมครับยกดัมได้นะครับ แต่ต้องปลดล็อกตรงนี้ครับ นี่ ยกดัมให้ดู
ดำ
นี่ครับสองข้างครับสองฝั่งจะยกดัมนะครับปลดล็อกตรงนี้ แล้วก็ยกขึ้นได้เลย นะครับยกมือเดียวได้เลยครับเบาๆนี่ครับ นี่ครับพลาสติกยังห่อหุ้มดีเลยครับเนี่ย นี่ครับมีโช้ค มีแหนบนะครับ โช้คแหนบครบนะครับ เครื่องก็ใหม่ๆนะครับ สตาร์ทเท้าก็ได้ครับสตาร์ทเท้า นี่ครับ นี่ครับเวลาแบตเตอรี่หมดนะบางทีพ่วงแบตใช้แบตหมดนี่สตาร์ทเท้าได้มีปัญหาครับมีปัญหาไม่มีแบตก็ไปได้ครับมีปัญหาครับ เอาลง เอาลง เอาลงก็ง่ายๆครับเบาๆเนี่ยล็อก ต้องล็อกด้วยทุกครั้งนะครับเดี๋ยวมันขึ้นเนินเดี๋ยวมันยกเท นี่ครับล็อกล้อง่ายๆครับ ง่ายๆเอาครับ เดี๋ยวครับไปดูเตอร์ขึ้นไป ไอ้ตัวขาวไปในตัวขาว อันนี้มันชอบมาด้วยรถสามล้อกระโดดขึ้นเลย มาตัวขาว นี่ครับ ง่ายๆครับนิ่มๆขับง่ายๆนิ่มๆเลยครับ ที่เก่าครับรีวิวที่เก่าสนาม บอลข้างวัด ครับง่ายๆมาแล้วไอ้ตัวนี้ จะกระโดดขึ้นรถ เราจะไปรีวิวถนนใหญ่ให้ดูด้วยครับขี่เร็ว ถนนใหญ่ด้วย นี่ขี่รอบๆให้ดูครับ นิ่งๆครับ นิ่งๆไฟติดทุกจุดทุกดวง รถใหม่ก็ว่าได้ครับรถใหม่ครับมือสองสภาพมือหนึ่ง นะครับง่ายๆ ครับง่ายๆ นี่ครับ บรรยากาศที่เดิมครับรีวิว <laughs> ที่โบสถ์วัดโศกแจ้ง โบสถ์วัดโศกแจ้งสวยงาม ครับ เกียร์สองเนี่ย เกียร์สอง กดลงอีกเป็นเกียร์สอง ไปเกียร์สองเมื่อกี้ขี่เกียร์หนึ่งครับนี่เกียร์สองครับเกียร์สอง สี่เกียร์นะครับสี่เกียร์ แบบรถเวฟครับพวกขี่รถเวฟก็เข้าใจอยู่แล้วครับรถเวฟระบบเกียร์เหมือนกันเลยครับ เกียร์สองครับ ง่ายๆนิ่งๆครับ อันนี้ขับง่ายครับขับง่ายขับง่ายมาก ไม่มีเสียงอะไรเลยครับไม่มีเสียงสั่นนะครับคันนี้ เสียงสั่นกุ๊กกุ๊กกักกักจะไม่มีครับแน่นดีครับคันนี้ แน่นดีใครครับใครชอบแน่นๆไม่มีเสียงรบกวนครับคันนี้เลยครับ ดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์แน่นอนครับ <laughs> ไม่มีล้มไม่มีถลับแน่นอนครับ ไม่มีล้มไม่มีถลับ มอเตอร์ไซค์ก็คันละ 6-7 หมื่น อันนี้ 55,000รวมส่งครับรวมส่งพร้อมส่งเลยครับ ไป พร้อมส่งเลยครับ ส่งจริงครับส่งจริงแน่นอนครับส่งมาหลายคันแล้ว ดูในคลิปได้ครับ มีช่องเป็นประกันครับมีช่องเป็นประกันช่อง YouTube ไม่ต้องกลัวโกงครับ บางลูกค้าบางท่านโอนให้ครบเลยครับ ปกติจะให้โอนครึ่งหนึ่งนะครับ ให้โอนครึ่งหนึ่งแล้วก็ถึงก็ค่อยโอนอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ปกตินะครับแต่ลูกค้าบางเจ้าโอนให้หมดเลยครับ <laughs> เชื่อใจครับมีช่องเป็นประกันครับมีช่องเป็นประกัน ไม่มีใครเอาช่องมาทิ้งนะครับ Facebook ครับ Facebook ลบทิ้งเลยอย่างเงี้ย มีปัญหาครับแต่ช่อง YouTube ไม่มีใครเขาลบทิ้งหรอกครับ <laughs> ช่อง YouTube มีช่อง YouTube แล้ว ของจริงครับของจริงแน่นอนครับ ไม่เหมือนของในเฟซนะครับแต่ของในเฟซเนี่ยหลอกอาจจะหลอกลวงครับคือลบทิ้งได้ ไม่เสียดายครับช่องไอ้ Facebook ก็สร้างใหม่มาได้ครับแต่ช่อง YouTube นี่ลบไม่ได้ครับ ลบไม่ได้สร้างยากครับสร้างยากแน่นอนครับช่อง YouTube นี่คือใครที่ อยู่ช่อง YouTube แล้วคือยืนยันได้ครับของจริงครับของจริงมีภาพมีเสียง คือ 100% คือของจริงครับไม่มีหลอกลวงครับช่อง YouTube ไม่มีลบสร้างกันง่ายๆครับช่อง YouTube ก็สังเกตง่ายๆครับช่องที่มีโฆษณาติดมานะครับเนี่ยคือช่องจริงครับ YouTube ช่องจริงครับ จะมีติดโฆษณานะครับสังเกตง่ายถ้าช่องไหนไม่มีโฆษณาติดว่าเพิ่งสร้างมาใหม่อย่าเชื่อใจไม่ได้ครับอาจจะสร้างมาลงมาอัปโหลดมาหลอกลวงครับ มิจฉาชีพครับแต่ถ้าติดโฆษณาแล้วคือนี่คือของจริงครับสังเกตได้ง่ายช่อง YouTube คือของจริงครับมีโฆษณาติด ขึ้นมาเด้งขึ้นมานะครับนั่นแหละคือของจริงช่องเขาอยู่ 100% แน่นอนครับมีตัวตนจริงครับ 100% แต่ถ้ายังไม่ติดโฆษณาเขาอาจจะอัปโหลดขึ้นมาหลอกลวงก็ได้ครับสังเกตได้ง่ายครับ ช่องจริงช่องไม่จริงนะครับของจริงของไม่จริงนะครับ ก็อาจจะมีเสียง พระสวดมนต์ด้วยนะครับเพราะมีงานแต่งอยู่ข้างๆนะครับ งานแต่งวันนี้ <laughs> ก็เลยมารีวิวนี่ก่อนเด็กไปโรงเรียนครับจะไปส่งเด็กโรงเรียนด้วย เลยต้องรีวิวครับมีเสียงพระแทรกก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเสียงเพลงก็ติดอีกครับติดลิขสิทธิ์อีกถ้ามีเสียงเพลง เสียงพระก็คงไม่ติดแล้วมั้งครับเดี๋ยวจะไปรีวิวถนนใหญ่ให้ดูครับ ก็ให้ ขี่ดูรอบๆกันแล้วนี่ เดิมๆครับเดิมๆใหม่ๆครับสภาพใหม่เดิมๆเลยครับคันนี้เดิมๆเลย
ปักเป็ดกักกู
ภาพเดิม
ไปไม่กัด
ล้อกิ๊กครับ ทุกจุด กิ๊กครับ ทุกจุดยังเหมือนเดิมครับ แผ่นรองก็อยู่เหมือนเดิมทุกจุดครับ มีทุกจุดนะครับ แผ่นที่รองกันเสียงนะครับนี่ แต่ถ้ามีแผ่นนี้มันจะ มีเสียงดังครับสังเกตได้ง่ายครับ รถที่มีเสียงดังเสียงไอ้ กุ๊ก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  มีแผ่นนี้รองครับเพราะเหล็กมันเสียดสีกันครับสังเกตง่ายก็หา ยางในรถอะไรก็ตัดมาใส่ได้ครับคนไหนมีเสียงครับ นี่บอกแนะนำด้วย <laughs> คันไหนใครมีสามล้อสำเร็จที่มีเสียงนะครับมันจะดังตรงนี้นะครับตรงนี้ที่มีเสียงครับไม่มีแผ่นนี่ครับมันจะสั่นครับ เสียงดังมากครับ บางทีเสียงสั่น สั่นเลยครับนี่เพราะเสียงตัวนี้แหละครับนี่ เวลาเร่งเครื่องเวลาตกหลุมอะไรจะเสียงดังแรงครับนี่ แผ่นนี้ถ้าใครไม่มีหลุดหาย หลุดหายส่วนมากจะหลุดหายครับใช้งานไปนานๆหลุดหายใช้ยางในรถครับยัดเข้าลองได้ครับช่วยได้ครับลดเสียงรบกวน เสียงสั่น ก็จะออกไปถนนใหญ่ ขี่ทำความเร็วให้ดู ส่วนใหญ่ขับเองนะครับไม่ให้เด็กขับ ครับง่ายครับสตาร์ทติดง่ายมีโช้คด้วยครับว่าอากาศเย็นอากาศจะเย็นครับก็ดึงโช้ค อากาศเย็น หน้าหนาว ครับแต่ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว กดซ้าย ไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำนะครับ เปิดไฟหน้า นะครับปิดแล้วครับ มีไฟหรี่นี่คือปิดไฟนะครับ อย่างนี้ครับ ไฟหน้า นี่เป็นไฟหรี่ไฟหรี่ไฟหรี่เวลาจอดปิดไฟหน้าเปิดไฟหรี่ นี่ก็ปิดไฟ นะครับ เดี๋ยวให้เด็กถือกล้อง ครับผมก็ขี่มา จาก ที่สนามเยาวชนข้างวัด ขี่มาก็3กิโลครับ77มา80 80กิโลพอดี3กิโลครับเกือบ3กิโล จากนู่นมานี่ ครับ ตั้งแต่วันนั้นก็ว่าจะมาขับก็ไม่ได้ขับนะครับวันที่รีวิวกับลูก2คนนะครับ ก็รีบไปส่งลูกก็ไปส่งผู้โดยสารบกส.ก็เข้าสนามเลยครับ2อาทิตย์นะครับเพิ่งกลับมาบ้าน2อาทิตย์แล้วตั้งแต่วัน ตอนแรกครับ เลยเพิ่งได้มารีวิวขับให้ดูครับเดี๋ยวจะขับให้ดูครับครับ 5 รูนะครับ5 รูนี่เพลา5 รู5 รูจะแข็งแรงครับจะแข็งแรง5 รูจะแข็งแรงกว่า4 รูครับเพลา ใหม่ๆครับดูเครื่องครับเครื่องใหม่ๆครับ ไม่มีตำหนิครับ มีตำหนิแน่นอนครับ เครื่องยังกิ๊กกิ๊กเลยครับ เท่ากับ ได้รถใหม่ครับ มือสองสภาพมือหนึ่ง รถมือสองสภาพมือหนึ่ง ใช้กันยาวๆเลยครับคันนี้ครับเพิ่งได้80กิโล เพิ่งขับได้80กิโลครับ ครับ ดูกล่องครับ ดูกล่องก็รู้ครับข้างในกล่อง ยังนิ่งๆอยู่เลยครับ ขับนิ่มสบายครับคันนี้นิ่งๆเลยครับขับนิ่งๆเลย ยังไม่แกะเลยครับ <laughs> ยังก็ออกจากห้างเลยครับ มือสองซื้อมือสองได้สภาพมือหนึ่งราคามือสองนะครับ ครับก็มาดูข้าวด้วยครับ ข้าวยังไม่มีน้ำฝนยังไม่มีเลย ตั้งแต่วัน <laughs> ไม่มีฝนก็ได้สูบต้องได้สูบน้ำใส่ จะขับให้ดูครับขากลับครับขากลับเดี๋ยวจะขับให้ดู ก็จะขับให้ดูนะครับขับมือเดียวนะครับขับมือเดียวมือหนึ่ง ไม่ใช่มือหนึ่งอีกแขนหนึ่งถือโทรศัพท์นะครับนี่ไม่ได้จับนะครับ ฟังเสียงครับเสียงนิ่มๆครับ เกียร์หนึ่ง ไป ครับ จับมือเดียวครับฝั่งนี้ไม่ได้จับนะครับ สบายครับ2 นิ้ว เด็กป.2 ป.3 เด็กป.1 แค่ขับได้เลยครับ นิ่มๆครับนี่ครับสบายสบายครับ นี่ครับเอาเกียร์ปล่อยมือเข้าเกียร์เลยครับ เกียร์ <laughs> ไป ครับ นิ่มๆครับนิ่มๆนิ่งๆเลยครับ เข้าซอกเข้าซอยสบายครับถนนนี่ เลี้ยวกลับได้เลยครับแบบมอไซค์เลย ตีโค้งกลับเลยไม่ได้โยกครับไม่ได้โยกเดินหน้าถอยหลังนะครับ ถนนอย่างขนาดนี้ตีโค้งเลี้ยวเลยครับเลี้ยว ได้กลับตัวได้พอดีครับ กลับตัวง่ายเข้าซอกเข้าซอย ไม่ต้องหาที่จอดยาก เบาๆครับเบาๆไม่ได้เร่งครับ ครับ นิ่งๆครับมือเดียวครับมือเดียว นิ้วเดียว นิ้วเดียว ครับทำให้ดูนะครับไม่ใช่ประมาทนะครับอย่าเลียนแบบนะครับอย่าเลียนแบบ เบรกนิ่มครับนิ่ม เบรกนิ่มๆครับ เบรกง่ายๆ รถไถรถไถรถไถ วัยรุ่นครับวัยรุ่น นี่ครับสนามถึงสนามแล้ว ครับนิ่มๆครับนิ่งๆเลย ครับ รีวิวให้ดูขับจริงครับขับจริงให้ดูครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ 0924236223 จ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับอย่างที่บอกครับไม่มีหลอกลวงไม่มีต้มตุ๋นแน่นอนครับ ดูในช่องได้ครับช่อง YouTube ได้ อย่างที่บอกนะครับ ติดต่อสอบถามมาขับดูก่อนได้ครับ ขับจริง ครับ ของจริงครับของจริงไม่ใช่หลอกลวงต้มตุ๋นไม่ใช่แก๊งนะครับ <laughs> ไม่ใช่แก๊ง18มงกุฎแน่นอนครับ บางเจ้าเนี่ยครับซื้อไปโอนเงินสดให้หมดเลยครับไปส่ง บางเจ้าหลายคนอยู่ครับเชื่อใจก็โอนเงินสดให้ก่อนเลยครับ ปกติก็โอนครึ่งนึงครับไปถึงก็จ่ายอีกครึ่งนึงก็ค่อยลดลงครับปกตินะครับที่ไปส่งนะครับบางเจ้าก็โอนให้หมดเลยครับราคาครับตามราคาโอนครึ่งหนึ่งก่อนนะครับบางท่านไม่ไว้ใจก็โอนครึ่งหนึ่งก่อนไปถึงรถไปถึงครับค่อยโอนอีกครึ่งหนึ่งครับตามนี้ครับ ก็ฝากติดตามใครก็ติดตามมาด้วยครับติดตามมาด้วยนี่ก็ล่าสุดนะครับคันล่าสุดเดือนกรกฎาคมคันล่าสุดเลยคันนี้ต่อจากคันมีหลังคานะครับ นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับจ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม